โยสวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมา craft ถุงมือ Exoflex Device ซึ่งเป็นถุงมือที่ดีที่สุดในอัปเดตที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ และในระหว่างที่ผมกำลัง AFK เล่นเกม Sol RNG อยู่นั้น ผมได้สุ่มได้ออร่า1ใน 500 ล้าน และผมจะมาโชว์ให้ดูพร้อมกับออร่าอื่น ที่ผมสุ่มได้ภายใน1ล้าน2แสนกว่า roll ซึ่งถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลย let's go โอเค ในตอนนี้ผมได้เตรียมตัว craft ถุงมือ Exoflex มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถุงมือนี้มันใช้ออร่าในการ craft นะครับ ซึ่งมันใช้ออร่าอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามันใช้อะไรบ้าง อ่ะ ที่ผมจำได้นะ ก็จะมีเป็น RK นะครับ น่าจะใช้ประมาณ 3 อันนะครับ ต่อไปก็จะมี Jade ประมาณ 5 อันนะครับ ใช้ประมาณ 5 อัน แล้วต่อมาก็จะเป็น Exotic นะครับ ใช้ 50 อันนะครับ ที่ยากก็คือน่าจะเป็น Exotic นะครับ เพราะว่ามันใช้ทั้ง 50 อันเลย แล้วแบบโอ้ ก็หายากอยู่นะครับกว่าจะครบนะครับ 50 อัน ต่อมาก็จะมีเป็น Undead นะครับ แล้วก็มี Cedelium นะครับ Starlight Aquamarine Forbidden แล้วก็จะมีเป็น Rare นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็น Exo Gauntlet นะครับ ซึ่ง Exo Gauntlet ก็ craft ได้นะครับ เป็นถุงมือแรก ๆ ที่ผู้เล่นใหม่ craft กันนะครับ ซึ่งใช้ Exotic แค่อันเดียว ก็ประมาณนี้นะครับ มาถึงช่วงที่จะ craft ถุงมือที่ดีที่สุดในอัปเดต ERA 8.5 แล้ว อัปเดตที่ผมเล่นอยู่ มาขาดอีก 2 อัน Exotic 2 อัน มาผมจะ add ไปเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย Exoflex Device โอเค ครับเรียบร้อย โอ้โห เล่นมาตั้งนานนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็นถุงมือ Volcanic อยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นถุงมือรองมาจากอันที่ดีที่สุดก็คือ Exoflex นะครับ มา Exoflex โอ้โห โอ้โห ดูหน้าตานะครับ ว้าว โอ้โห เป็นแสงแบบ RGB เลยนะครับ โอ้โห สวยอยู่นะถุงมือนี้ ว้าว โอ้โดยที่ buff มันก็จะมีเป็นบวกโชค 340%นะครับ แล้วก็ roll speed ครับ สุ่มไวขึ้น 35%โอ้ ซึ่งก็ดี ดีมาก ดีที่สุดในเกมตอนนี้นะครับ เป็นถุงมือที่น่าจะดีที่สุดในตอนนี้นะครับ ในอัปเดต ERA 8.5 โอ้ เท่มากโอ้เดี๋ยวผมไปดูโชคกันนะว่าโชคผมเท่าไหร่แล้ว โอ้โห 7.4 เลย ว้าว เดี๋ยวนะ ผมลองใส่ถุงมือลาวาดู เป็น 7.10 เอ้ย 7.14 แล้วถ้าใส่ Exo ล่ะ โอ้ เป็น 7.74 โอ้โห เพิ่มโชคมาเยอะอยู่ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก ๆ เลย มา ต่อมานะครับ ผมก็จะให้ดูออร่าที่ผมสุ่มได้ภายใน1ล้าน1,260,000 roll นะครับ ประมาณนั้น ก็จะให้ดูนะครับว่าผมสุ่มได้อะไรได้บ้าง ในการสุ่มแค่ประมาณนี้ มาเริ่มจากอันแรกนะครับ อันนี้ก่อน เป็น Diabolic Void นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นหลักแสนทั่วไปนะครับ ก็ประมาณนี้ โหถุงมือสวย สวยมากเลย โอเค มา ต่อมาก็ Undead Devil ก็น่าจะเห็นกันบ่อยแล้วเป็นพวกออร่าพวกนี้นะครับ ออร่าหลักแสนทั่วไปนะครับ ก็จะไปแบบไวๆเลย ต่อไปเข้าสู่หลักล้านก็จะมีเป็น Arcane นะครับ ผมได้มา 3 อันเลย Arcane โหก็จะเป็น skill warp นะครับ warp เฉยๆนะครับอันนี้ ต่อมาก็จะเป็นนี่ครับ Magnet Reverse Polarity นะครับ ผมมีกี่อันเนี่ยดูกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหผมมี7อันเลย โอ้ มันได้บ่อยมากเลยนะอันนี้ โอ้โห มีตั้ง7อัน ผมได้อย่างบ่อย ก็ออร่าก็ประมาณนี้เป็น magnet นะครับ1ใน1ล้านกว่านะครับ อ่ะ ต่อมาก็ Undefined นะครับ อันนี้หาง่ายๆ ผมว่าลบทิ้งไปบ้างแล้วนะครับ เป็น1ใน1,111,100นะครับ เอ้ย ไม่ใช่100 1,000เฉยๆอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น Astral ซึ่งผมมีกี่อันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โห5อัน โอ้โห Astral อันนี้ก็สวยอยู่นะ ผมก็ชอบอยู่นะ มันก็ดีขึ้น มันก็ดีอยู่อะออร่านี้ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่ม biome แป๊บนึง เผื่อจะได้ biome ดีๆ โอ้โห ได้นู <laughs> เสียดายไม่มี quest นู โอเค ไม่เป็นไร มา ต่อมาก็จะเป็น1ใน2ล้านนะครับ Unbound เป็นอีกร่างหนึ่งของเบลเด็ดนะครับ1ใน200,000อันนั้น อันนี้ก็จะกลายเป็น1ใน2ล้าน อันนี้ก็จะมีแบบสายฟ้าผ่าลงมาบ้าง ก็สวยดีอันนี้ ต่อไปก็เป็น Virtual โห ผมมี5อัน Unbound 4อัน โอ้โห ผมมีซ้ำเยอะมาก Virtual อันนี้ก็สวยดี สวยดีเหมือนกันนะ1ใน2ล้าน5แสน อาจจะได้บ่อยแล้วก็ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ ก็มีโพไซดอนนะครับ1ใน4ล้าน มีอยู่3อัน ก็ประมาณนี้ ต่อมาก็เป็นซุดนะครับ สุ่มได้มา2อัน ก็มี skill เป็นปลาหอกสายฟ้าออกไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ1ใน4ล้าน5แสนไม่เป็นลูน่า Full Moon นะครับ ก็เป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งของลูน่า1ใน5ล้าน แล้วก็เป็นโซล่าโซสไตล์นะครับ เป็นอีกร่างหนึ่งของโซล่าเหมือนกัน1ใน5ล้านเหมือนกัน ต่อไปนะครับคือทไวไลท์1ใน6ล้าน ก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไปนะครับ ไปแบบรวดเร็วฮาเดสนะครับ1ใน6,666,100 เอ้ย 6,666 ผมชอบอะไรนี้มากเลย มันเท่มาก ซึ่งมีโอกาสสุ่มได้ง่ายขึ้นถ้าอยู่ใน biome Hell นะครับ ก็เป็นต่อไปก็เป็น Star Crush 1ใน10ล้าน สุ่มได้ง่ายเหมือนกันถ้าอยู่ใน biome Starfall นะครับ มีแต่เอาล่ะที่ผมแบบสุ่มได้ง่ายๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ต่อมาเดี๋ยวนะปึ๊บ ต่อมานะครับก็เป็นอันที่ผมสุ่มได้ดีที่สุดก่อนที่ผมจะได้ออร่าที่ดีที่สุดในตอนนี้นะครับ Arcane Legacy 1ใน15ล้าน ซึ่งเป็นอีกร่างของ Arcane เหมือนกัน โห ซึ่งแบบตอนนั้นผมสุ่มได้อันนี้แล้วก็ค้างอยู่แค่15ล้านนานมาก จนกระทั่ง ผมสุ่มประมาณ 986,000 โลนะครับ ตอนนั้นผมได้สิ่งนี้มา พึ่มโอ้โห รูนนะครับ1ใน500 ล้าน โอ้ my god ซึ่งแบบ โอ้ ผมตอนได้มาที่แบบผมร้องลั่นเลยอะแต่แบบไม่ได้อัดคลิปไว้นะ เพราะว่าผม แบบ AFK ไว้อยู่นะครับ แล้วแบบเปิดมาเจออีกทีนึงอะโอ้โห ร้องเลย ลั่นเลย1ใน500 ล้าน อยู่ดีแบบข้ามแบบจาก15 ล้านอะดูเดี๋ยว จากออร่าแค่1ใน15 ล้าน อยู่ดีแบบปุ๊บ อยู่ดี โอ้โห ข้ามมา500 ล้าน คนละระดับเลยครับ สุ่มได้ก่อน1ล้านโลด้วยนะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับ มัน สุ่มได้แบบ โอ้สุ่มอยู่ดีก็สุ่มได้ครับ ออร่านี้แบบลองมาจากซอฟเฟรนเลยนะครับ1ใน750 ล้าน เป็นออร่าที่แบบสุ่มน่าจะได้ยากที่สุดในเกมนะครับ แต่ เอ๊ะ หรือเปล่า ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่นะครับ แต่แบบ โห ลองมาจากซอฟเฟนก็สุดยอดแล้วนะ1ใน500 ล้านเลยนะ ซอฟเฟนมัน1ใน750 ล้าน โอ้โห รูน สวยมากเลยนะ เป็นออร่าแบบ มีเป็นเสานะครับ แล้วก็จะมีเป็นเขียวๆเขียวๆนะครับ แสดงถึงความแบบเป็นรูนนะครับ เป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีเป็นลมแบบพัดผ่านลงไปนะครับ ผ่านเสาไปเรื่อยๆ โอ้ก็จะมีเป็นใบไม้ตกลงมานะครับ โอ้ซึ่งสวยมาก ผมชอบมากเลย ออร่านี้ ไม่คิดว่าจะได้เลยด้วยซ้ำอ่ะ มัน หายากมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนโล cutscene นะครับ ว่าตอนที่ผมได้มันเป็นยังไง อ่ะ นี่ครับ รูน มา ตอนผมได้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีเป็นดาว ประมาณนี้ แล้วก็มีเป็นใบไม้ร่วงหล่นลงมานะครับ ผมไม่ได้เห็น cutscene นี้ตอนได้นะ ผมเพิ่งเห็นตอนแบบอยู่ดีแบบเปิดจอมาแล้วโอ้แล้วเจอมันเลยอ่ะ ผมไม่เห็น cutscene ถ้าแบบเห็น cutscene ด้วยโอ้โหผมร้องร้องหนักกว่าเดิมอ่ะ ก <laughs> รี๊ดลั่นบ้านอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมีเป็นใบไม้ร่วงหล่นลงมา ก็มีควันอยู่ข้างหลัง ไอ้ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็ปุ้ม รูน1ใน500 ล้าน <laughs> สุดยอดมากครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ คลิปต่อไปผมน่าจะทำ quest เสร็จพอดีนะครับ เป็น quest นี้นะครับ quest ของ อีเวนต์นะครับ ซึ่งต้องสุ่มให้ได้โพไซดอนจากถุงมือไทกอนเลตนะครับ ซึ่งเป็นถุงมือนี้อาจจะ lag ๆนิดนึงครับ ขออภัยด้วยแป๊บนึง ผมเปลี่ยนออร่าก่อน ออร่านี้มัน lag เกิน โอเค นี่ครับ เป็นถุงมือแบบอันนี้ครับ ซึ่งได้จากการทำ quest ของซัมเมอร์เช่นกัน ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ ว่ามันทำยังไง ซัมเมอร์ quest ซัมเมอร์ก็อยู่ตรงชายหาดตรงนี้นะครับ ก็ลองไปรับกันดู โอเค มันต้องสุ่มให้ได้โพไซดอนจากถุงมือนี้เท่านั้น ประมาณนี้ แล้วผมก็อาจจะสุ่ม heavenly potion ให้ดูด้วยก็ได้ เพราะว่าผมทำ heavenly potion 1 ไปแล้ว 8 ขวด ผมก็จะเอาไปทำต่อเป็น heavenly potion 2 อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วอยคอก็เก็บได้เกือบ 5 อันแล้ว ก็อาจจะได้สุ่มน้ำยา Oblivion Potion โชว์ให้ดูด้วยกันนะฮะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค ขอให้โชคดีสำหรับการสุ่มออร่ากันนะครับ แล้วเจอกัน